สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอักษรนำนะคะมีใครรู้บ้างว่าอักษรนำคืออะไร ใครตอบได้บ้างยกมือขึ้น มีไหมคะ อ้าว ไหนนะคะยกมือขึ้น ดังๆลูก
อักษรที่มีหอนำ
ที่มีหอนำอ๋อมันก็มีอยู่ในนั้นแหละลูก แต่ภาพรวมแล้วอะความหมายมันคืออะไรลูก
มีพยัญชนะสองตัวและใช้สระตัวเดียวกันค่ะ
อ๋อถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว เขาบอกว่าอักษรนำเนี่ยความหมายมันก็คือมีพยัญชนะต้น2ตัวนะลูก พยัญชนะต้น2ตัว ปกติคำหนึ่งคำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้นเพียงแค่1ตัวตัวเดียวเท่านั้น แต่ คำนี้เนี่ยอักษรนำเนี่ยจะมีพยัญชนะต้น2ตัว ผสมกับสระ เพียงแค่ตัวเดียว จะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ได้ แต่เราก็ใช้ร่วมกันนะลูก อักษรตัวหน้า จะ เรียกว่าอักษรนำจะมีอิทธิพลต่อตัวที่สองนะคะ เสียงเนี่ยมันก็จะ ออกมาเนี่ย จะมีอิทธิพลต่อการอ่านออกเสียงตัวข้างหลังด้วย วันนี้เนี่ยคุณจะสอนในเรื่องของหอนำลูกหอนำใครรู้บ้างว่าหอนำอะไรได้บ้าง ใครตอบได้ยกมือขึ้น
หอนำยอ
หอนำยอ รออะไรลูก
ยอหญิงครับ
หอ นำยอ บอกว่า ยอหญิงหอนำยอหญิง หอนำตัวอะไรได้อีกบ้างลูก
หอนำมอ
หอนำมอให้อีกลูก หอนำหอนำงอ หอนำวอ
หอนำนอครับ
หอนำนอ
ลอลิงครับ
หอนำลอ
หอนำรอเรือครับ
หอนำรอเรือ ครบไหมลูก7ตัวละ หอนำยอยักษ์ตัวหนึ่งอ๋อ หอนำเนี่ยมันจะนำอยู่8ตัวด้วยกันดังนี้เลยลูก ดังนี้เลยนะคะ มีอยู่8ตัวตัวพยัญชนะตัวที่2เนี่ยจะมีอยู่8ตัวได้แก่ยอหญิงมอม้ารององูวอแหวนนอหนูลอลิงรอเรือและยอยักษ์ ถ้าหอนำยอได้แก่คำว่าอะไรบ้างลูก
หญิง
ฮะ
ยา
ย่า
หญิง
หญิงย่า ย่าเขียวๆใช่ไหม หญิง
หญิง ใหญ่
หญิง ใหญ่ ใหญ่มีอีกไหมลูก คิดได้อีก อ่ะคิดไม่ได้ไม่เป็นไรไปตัวต่อไปเลยลูก หอนางหอ
ห
บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็มาแล้วอ่ะหอ มออีหมี หอ มออูหมู หอมอ
มา
โอ้ยสัตว์มาจากไหนบ้าง มือ หมอ
หนู
แสดงว่าเราเริ่มรู้แล้ว ต่อไป หอนางงองูบ้าง
ไหม
หอย หงอย หงุดหงิด หงุดหงิดอะไรอีกบ้างลูก หงายหงายท้องไปเลยใช่ไหม
งอนครับ
หงอนหงอนไก่ใช่ไหม งอกโอ้ผมงอกไง อ่ะ
งิก
โอเค ยังมีอีกหลายคำใช่ไหมที่หนูคิดได้อ่ะต่อไปหอนางวอมีไหมลูก แหวน
ว่าย
ว่าย
หวาน
หวาน
ไหม
แหวว
ไหว
อะไรนะเมื่อกี้ แหวก อ่ะและยังมีอีกหลาย ๆคำที่หนูพูดมาใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปหอนางยอมีไหมลูก หนู หนู หมี หมา หน้า
นวล
นวล หนอน
หนาว
หนาว
ไหน เหน็บหมอน ไหน
เยอะแยะเลยใช่ไหมคะต่อไปหอนำรอมีไหมลูก
ร้อนร้อน
ร้อนโอ้ย
เหลว
ครับ
แหล่
เหลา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 
ห
ห
มูหลา
หลับ
หลาย
หลายโอ้ยมีอีกหลายคำ อ่ะถูกต้องค่ะ อ่ะหอนำรอมีไหมคะ รู้
ลอยกันคู่
ลอยลอยลารู้หลา อะไรคะรีตาโอ้รีตา
อะไร จิ้งหรีด
ร้อยจิ้งหรีดจิ้งหรีด
ร้อย ร้อย ร้อยจังร้อย
ร้อย หรอ อ๋อฉันไม่เชื่อเธอหรอก
ร้อย ร้อย
หรอ
หรือ
หรอ
หรอหรือ
หรือ หรือ อะไรนะคะ ฮะ หลับ หลับหอรอแล้วลูกอ่ะต่อไปเป็นหอยอว่าง
ยอง
ยอ
ยู
ยิบ
ยิง
ยา ฮะ ยาหอยา
ยิง ยิง ยิง
หยุด
ยิงยิงยิง ยิบยิบยิบ
ยิบ
ยิง ยิง ยิงยิงยี่ยอดยอด
ถูกต้องนะคะวันนี้นักเรียนเก่งมากเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะเนาะวันนี้นักเรียนถือว่าเก่งมากๆเลยที่เรียนแป๊บเดียวสามารถบอกคุณครูได้ตั้งหลายคำเดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้นะคะ
ตากวันเลขกันของมันอยู่นี่
ได้แล้วนักเรียนก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ
อ๋อโจ